สวัสดีม.1/1 นะคะ ทีนี้ คุณครูจะมาโชว์หน้าจอนี้ค่ะ ตอนนี้เวลา3 ทุ่มแล้วนะคะ คุณครูก็เช็คคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ 3 ทุ่ม 23 นาทีนะคะ ให้ดูชื่อของตัวเองพร้อมงานที่ส่งกับที่ไม่ได้ส่งนะคะ เลขที่ 1 เป็นดังนี้ค่ะ ธนดลเป็นดังนี้จ้ะ ธนดลนี่คือส่ง ครบไว้ตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้วเนอะนะคะ happy มาก เลขที่ 3 เป็นดังนี้จ้า เลขที่ 4 ธีรการเป็นดังนี้จ้า เลขที่ 5 นนทชัยเป็นดังนี้จ้า เลขที่ 6 น้องบรรทัดนะคะ เป็นดังนี้จ้า ทีนี้บางคนนะคะ มันขึ้นคำว่าเลยกำหนดส่งเนี่ยค่ะ ครูต้องมานั่งเช็คมานั่งแอบเปิดดูรายละเอียดด้วยว่า เอ๊ะ นักเรียนจริงๆแล้วกดส่งมาแต่ไม่กดยืนยันหรือเปล่านะคะ ดังนั้นระวังนะคะ เวลาที่ส่งการบ้านเนี่ย หนูต้องแนบไฟล์แล้วก็กดส่งคำว่าทำให้เสร็จสิ้นด้วยนะคะ มีสาวๆบางท่านที่ไม่กดนะคะ ปัณทัศน์เลขที่ 8 นี่พีคมากนะคะ ไม่เคยมีการบ้านครั้งใดนะคะ ส่งทันเวลาเลยนะคะ การบ้านครั้งที่ 9 ครั้งล่าสุดก็ยังคงไม่ส่งนะคะ ปัณทัศน์นะจ๊ะ ถัดไปเลขที่ 9 รัชพลจากพีคไม่แพ้กันนะคะ ค่ะส่งการบ้านหลายครั้งเลยนะคะ ตึงตึงเนี่ยเลยกำหนดส่งทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าคือ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอคนให้เราบ่นแล้ว ใช่อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ถ้าขึ้นตัวแดงแบบนี้นะคะ แปลว่ายังไม่ได้ส่งนะคะ ถัดไปอธิคม อธิคมรู้สึกว่าจะเคลียร์แล้วเนาะ ของอธิคมครั้งที่ 9 รู้สึกว่าจะใช้เมลใหม่ในการส่งนะคะ คุณครูเห็นเรียบร้อยแล้วเช็คให้แล้วนะจ๊ะ ถัดไปอภิศักดิ์นะคะ มี 2 ครั้งนะคะ ครั้งที่ 8 และครั้งที่ 9 ที่ล่องหนอยู่นะคะ อาชวิน มาดูกัน อาชวิน ยังไม่ส่งนะคะเนี่ย เห็นไหม ขึ้นตัวแดงนะคะ ขึ้นตัวแดงแปลว่ายังไม่ส่ง เห็นไหม มีคำว่าเลยกำหนดส่งแปลว่ายังไม่ได้ส่งนะคะ อันนี้คืออัปเดตให้ดูนะ จะได้รู้นะคะ อันนี้ของน้อง 14 รู้สึกก็จะเป็นเมลเก่านะคะ เพราะว่าส่งแค่ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ส่วนเมลใหม่ของน้อง 14 กัญญนัทเป็นภาพนี้จ้ะ ตั้งแต่ครั้งที่ 3 ถึงครั้งที่ 9 ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มีล่าช้าบ้างประปราย ก็ไม่ประปรายก็เยอะอยู่นะ <laughs> ยังไง ถัดไปน้องกันนิชานะคะ โอเค happy นะคะ น้องเลขที่ 16 ค่ะ ไม่ happy เลยค่ะ 789 หายเลยค่ะลูกนะคะ งานหายค่ะลูก จัดการส่งด่วนจ้า เลขที่ 10 เดี๋ยวนะค่ะ 17 ไปเมื่อกี้ข้าม 17 ไปน้องขวัญข้าวนะคะ มีการส่งล่าช้านิดนึงนะคะ เลขที่ 18นะคะ ส่งล่าช้า มีส่งตรงเวลาแค่ครั้งเดียวเองนะคะ ครั้งที่2เลยกำหนดส่งแล้วยังไม่ได้ส่งครั้งที่1ก็ด้วยนะจ๊ะแอบคลิกมาดูก่อน โอเค ไม่มีงานอะไรแนบมานะคะ ถัดไปเลขที่ 19นะคะ เป็นดังนี้ happy ค่ะ 20จ้ะ โอเค เป็นดังนี้ ใครที่ขึ้นคำว่าส่งล่าช้าค่ะ จะได้คะแนนไม่เท่าเพื่อนนะคะ แต่อย่างน้องแซ่ย่างเงี้ย ส่งตรงเวลาครบทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้มีคำว่าส่งแล้ว แต่ว่าไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกไม่ต้องตกใจนะคะ มันก็คือนั่นแหละก็คือส่งแล้ว ส่งตรงเวลาด้วยนะคะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทับ 23 ไม่มีชื่อคนนะคะ ไม่มีชื่อเพื่อน ไม่แน่ใจว่าใช้เมลอะไรนะคะ อันนี้เลขที่ 24 น้องธัญธรนะจ๊ะ เวลาที่ครูเช็คเนี่ย ครูจะเช็คจากชื่อเป็นหลักนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเอาเมลใหม่เข้ามา แล้วก็มีการล่นเลขที่ให้ครูนะคะ ถัดไปน้องนันนภัสนะคะ happy จ้ะ ถัดไปน้องบันทิตานะคะเป็นแบบนี้จ้ะ รู้สึกว่าน้องนันนภัสเลขที่ 25 เก่าเมื่อสักครู่นี้จะทักไลน์ส่วนตัวครูมาหลังไมค์ว่าครูคะพอดีว่ามีการล่นเลขที่นะคะ โอเคไม่ต้องตกใจไปนะคะ คุณครูดูชื่อเป็นหลักอยู่แล้วจ้ะ อันนี้คือน้องของน้องบันทิตานะคะ จุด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 ถัดไปปภาวันนะคะ เป็นแบบนี้ปภาวันเอ้ยพีคทุกอะไรลูก ไม่มีอันใดเลยที่ส่งตรงเวลานะคะ ของน้องปภาวันนะคะ แถมยังไม่ส่งอีกตั้ง2งานนะคะ ถัดไปน้องเบญจพรนะคะ เป็นดังนี้จ้ะ ต่อจากน้องเบญจพร น้องปภาวันอีก1เมลนะคะมีอันเก่าอยู่นะคะ 1 2 3 4 นะจ๊ะ ถัดไปปานิสราจ้ะ ปานิสราส่งครบแล้วนะคะ แต่ส่งล่าช้าเยอะอยู่นะคะ พัชรดาค่ะ happy จ้ะ พัฒนันจ้ะ happy จ้ะ ต่อจากพัฒนันก็คือน้องพิมลวันนะคะ โอเค happy จ้ะ มีส่งล่าช้าบ้างเล็กน้อย เมื่อกี้พิมลวันเนาะ ถัดไปน้องแพรวานะคะ โอเค happy จ้ะ แต่ส่งล่าช้าครึ่งหนึ่งเลยจ้ะลูก <laughs> คะแนนแหว่งเยอะเลยนะคะลูกนะ การส่งล่าช้าเนี่ย น้องวรรณสาไม่ happy เลยจ้ะ <laughs> วรรณสาจ้ะ งานหนูไม่ส่งเลยลูกนะคะ หนู ครูไม่สามารถนั่งยานทิพย์ให้หนูได้นะลูกนะ คะแนนของหนูทุกๆช่องทุกๆคะแนนนะคะลูกนะ มาจากความสามารถและความรับผิดชอบของหนูนะคะลูก ครูไม่ได้นั่งยานทิพย์ไปลอยไปอวกาศ แล้วก็มาให้คะแนนหนูนะลูกนะ ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นวิชาของครูนะคะ ใครได้เกรด4นี่การันตีได้เลยจ้ะว่าโอเค สามารถจริงๆนะคะ เก่งเก่งเก่งจริงๆนะคะ ไม่ใช่คะแนนทิปไม่มีคะแนนทิปใดๆทั้งสิ้นนะคะ ความสามารถล้วนๆจ้ะ อันนี้น้องศศินานะจ๊ะ โอเค ครั้งล่าสุด 8 กับ 9 ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดไปต่อจากน้องศศินา น้องสุพิชการนะคะ อ่ะ เป็นดังนี้จ้ะ สุพิชการ 1 2 3 4 5 น่าจะใช้เมลเก่านะคะ เดี๋ยวครูขอดูเพิ่มนิดนึง เมื่อกี้เห็นน้องสุพิชการเห็นไหมมี 2 อันจริงด้วย1 2 3 4 5 เห็นไหมน่ารักที่สุดนะคะ ส่งตรงเวลาจ้า ต่อจากสุพิชการคือน้องสุวิริยาที่มี 2 อีเมล อีเมลนี้คืออีเมลหลัก ครูตรวจจนกระทั่งครูรู้แล้วว่าอันไหนคือเมลหลักของเพื่อน อันไหนที่ไม่ใช่นะคะ อีกเมลหนึ่งที่เป็นรูปคนสวยๆ ไม่ใช่เมลหลักนะคะ ถัดไปน้องอริตาจ้ะ เป็นดังนี้จ้ะ happy จ้ะ ส่งตรงเวลาครบเลย ต่อจากน้องอริตา มาหาน้องผู้ชายบ้าง ประชาภิวัฒน์จ้ะ การบ้านครั้งที่ 8 การบ้านครั้งที่ 9 ยังไม่ส่งนะคะ ไม่มีคะแนนนะ 0 เลยนะคะ ถ้าป้ายปริชัดนะคะไม่มีเลขที่ด้วย ไม่มีงานด้วยนะคะ ต่อจากน้องปริชัดจ้า สุภชกุลจ้า ไม่มีเช่นเดียวกันจ้า อาจจะเป็นอีเมลสำรองก็เป็นได้นะคะ อาจจะใช้อีเมลคุณพ่อคุณแม่เข้ามาตอนแรกนะคะ อันนี้นะเจอแล้วค่ะ น้องชาคริสมี 2 อีเมลเนาะ789 นะคะ ยังไม่ได้ส่งนะคะ 1 ก็ยังไม่ได้ส่งนะคะ 2 3 4 5 6 ส่งแล้วนะคะ ครั้งที่ 2 มีการส่งล่าช้า หากใครมี 2 อีเมลเหมือนน้องชาคริสแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยเห็นไหม บางเมลก็ใช้เมลใหม่ บางอันก็ใช้เมลใหม่ บางครั้งก็ใช้เมลเก่า ไม่เป็นไรค่ะลูก ครูเป็นผู้มีความสามารถค่ะลูก เดี๋ยวครูเช็คให้ค่ะลูก <laughs> ไม่สงสารครูเลยนะคะ <laughs> ใช้ 2 อีเมลแล้วใช้สลับไปสลับมาอีกต่างหากนะคะ อันนี้ตัวอย่างของน้องวรรณสิรินะคะ เห็นไหมอ่ะเพื่อนเห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ การบ้านครั้งที่ 2 เขียนคำว่าเลยกำหนดมีตัวสีแดงนะ แต่อ่ะเห็นไหมมีข้อความเลข1เลข1อยู่แสดงว่าครูต้องตอบกลับอะไรบางอย่างไว้นี่ไง ไม่กดคำว่าส่งงาน งานจึงไม่เด้งมาหาคุณครู มันจึงไม่ขึ้นคำว่าส่งแล้วนะคะ แต่เนี่ยนักเรียนแนบงานมา แต่นักเรียนไม่กดคำว่าส่งคำว่าทำให้เสร็จสิ้น แบบนี้มันจะงานมันจะไม่เด้งมาหาคุณครูนะคะ และเสี่ยงต่อการตกหล่นอย่างสูงมากๆด้วยนะคะ อันนี้เมลของน้องอธิคมบุญสืบที่ครูเคยกล่าวไว้ตั้งแต่ต้นคาบ ไม่ใช่ต้นคาบต้นคลิปนะคะ อันนี้เมลใหม่ของน้องเขานะคะการบ้านครั้งที่ 9 ส่งเรียบร้อยแล้วแต่ส่งล่าช้าอ่ะไม่เป็นไรนะจ๊ะ นี่ก็คืองานทั้งหมดของน้อง1/1นะจ๊ะ คลิปนี้เป็นคลิปตามงานคลิปที่ 2 อัปเดตเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 21:32 นาทีเห็นไหมคุณครูพูดชัดเจนนะคะ ดังนั้นใครจะมางอแงครูหนูไม่รู้เรื่องไม่ได้นะคะซิสนะคะอ่ะขออนุญาตอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเปิดโอกาสให้ส่งอีกค่ะอ่ะครูรอหนูต่อค่ะ ครูจะรอยันเที่ยงคืนค่ะลูกนะคะเดี๋ยวครูนอนตี 1ได้ค่ะลูกนะส่งมาค่ะลูกคะแนนนักเรียนมีครูก็ชื่นใจฝากเอาไว้นะจ๊ะ